ดีทุกคนชอบไม่พีพี channel วันนี้ต้องมาอยู่กับเกมที่มีชื่อว่าAmong Us นั่นเอง ก็ วันนี้ก็มาเล่น Among Us เฉยๆนะ ไม่มีอะไรเราไม่ได้มาโปรโมทเกมไม่ได้มาโฆษณา ไม่ได้มาทุกอย่าง มาเล่น สีชมพูเข้มฉันเชื่อในตัวแก แกต้องเป็นเพื่อนฉันที่ดีมากฉันมีฉันมีฉันมี ฉันมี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  give me give me alone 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 give me give me alone give me alone 15 16 17 18 19 20 20โทรทัศน์เสร็จแล้ว
หนูอาบน้ำไหมยัง
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว เราเชื่อมั่นในตัวแกสีเหลืองแกห้ามหักหลังฉันเด็ดขาดแกห้ามเป็น impostor นะเข้าใจไหม ไอ้สีน้ำเงินนี่แหละมันเป็นตัว impostor แน่ๆเลย ฉันเชื่อในตัวแกฉันจะอยู่กับแกไปตลอดชีวิตถ้าฉันตายเป็นสีน้ำเงิน คือการมาเป็นแฟนบ่อายฮักก็มาดี ผมไม่เชื่อ แฟนรอเพื่อนรอเพื่อน ทิ้งขยะมีทิ้งขยะเรามีทิ้งขยะทุกคน เพื่อนมานี่เพื่อนเพื่อนเพื่อนมา อ้าวเรียกเพื่อนเป็นหมาเฉยเฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนมานี่เพื่อนเพื่อน มานี่มานี่มามาไปไปไปกับเราไปกับเรามานี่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  มานี่มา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 นี่มานี่มานี่มามานี่มานี่มามานี่มา มานี่มา
โบออกมาได้ยังเนี่ย
มานี่มามานี่มานี่
มันไม่เหลืองอย่างนี้ไม่ใช่
มานี่มานี่มามานี่
ยังเนาะ
มานี่
นิ่งไหมล่ะ
มานี่มามานี่
ยัง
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 เสียง
จะอ้าวของพ่อเลยเหรออ๋อนำ quest เอาของพวกนี้ออกไป impostor จะได้มุดท่อง่ายขึ้น
ก็ยัง
Believe me ตอนนี้เราไม่มีคนที่เชื่อถือได้เลยนะ เราไม่มีคนที่เป็นพยานตอนนี้ คือเพื่อนเพื่อนเราหายนะทุกคน เพื่อนเพื่อนมานี่หน่อย มาหาฉันหน่อย มานี่มานี่มา มานี่ ตามฉันมา Follow me follow me please follow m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 e มานี่มานี่มานี่มา มานี่ เพื่อน มานี่มา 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 นี่มา มานี่มา นี่เพื่อนเพื่อนเพื่อนมานี่มา มานี่ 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 เพื่อน มานี่มา โอ้ไม่มีใครมาดูเลยอ่ะโห ไม่มีใครมาดู quest เราเลยโอ้เอาชิป อ้าวชิป อ้าว อ้าวโดนขัง
ขนมจิตก็ไม่เอาหมี่ก็ไม่เอานะโย ฮะ
โดนขังแล
หมี่เว่นอ่ะ
้ว ดาวน์โหลด Data อย่างนั้นเหรออันนี้สิ่งของ
ฮะ ฮะ
โอ้แม่มาหาเราเลยอ่ะมาหาเราหน่อย
เต้าหู้เห รอ
I am R
อะไร
วาโพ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  อะไรนะ
ปลาอะไร
admin map admin map วาโพ
ฮะ
admin map อะไรกันนะ Where what is I just is a meeting
ไว้ตู้เย็นเลย
โอ้โห ตัวเรากลายเป็นตัวเต็มบรรทัดเลย โอ้โห เว
ตอนนี้ขายไม่ดีออกไปสายๆยังเหลือ
ลี่มี skip ก่อนแล้วกัน skip skip ก่อน I don't เข้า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 
แล้วซื้อถังถูบ้าน บางจะแย่อยู่แล้วโย
ไอ้คำว่า skip ไปไหนไอ้ skip skip
ฮะ มันดีอะไรล่ะ
แล้วใครมัน
แล้วมันดีที่ไหนอะโย
โหวตคนโหวตเนี่ยนะ
เบาบางแม่แกะมาดูแล้ว
What the แมว
นะเดี๋ยวก็แตก
เฮ้ยมานี่หน่อยดิมาดู quest เราหน่อยดิมานี่มา
ใช้ไม่ได้หรอก
มานี่มานี่มานี่มา มานี่มานี่มา เอามานี่มานี่มา มานี่มานี่มานี่มา มานี่ What the แมวเพื่อนไม่ดู quest แล้วทำ quest แล้วก็ได้โอ
อันนี้สี่ถัง 990ยังแข็งแรงกว่า
้ เพื่อนไม่มาดูจริงๆหรอ
อันนี้ดีกว่าแล้วมีผ้าแปะถุงไงแม่
เพื่อนไม่ดู
ก็จะสั่งโทรไง
โดนค้างอีกแล้ว เพื่อนมาดูนี่หน่อยเนี่ยมาดูเรา
แต่ถังเก่าอย่างนั้นดีกว่า
มาดูเราทำหน่อย แหมเพื่อนไม่ดูเลยไปไปไปทำดีกว่า
ถังเก่าอย่างนั้นเนี่ยดีมั่ง
เสียเวลา เสียเวลาเพื่อนไม่มาดูทำไมโอ้เพื่อนไม่ดูโอ้เสียเวลาจริง ดาวน์โหลด data ไอ้นี่รูดบัตรเหรอเนี่ยเป็นเขาว่ากันว่าเป็นงานที่ยากที่สุดในโลก
มันใช้เปลืองจังว่าเสียละ
ง่าย อ้าว อ้าว impostor มีหนึ่งเดียว
อันนี้ไปก็ไม่ทนหรอกเดี๋ยวก็ไป
ไอ้มาเป็นไป
มันต้องไปซื้ออย่างนี้หรอก
เดินฮักก็มาดิ
แกะมาดูแล้วคงแตก
มีไอ้เสา โดวิดลงท่อ ท่านเห็นไอ้นี่ลงท่อโอเคฉันเห็นไอ้นะ โดบลัดโดบลัดโดบลัด โดบลัดเนี่ยไอ้ลงท่อลงท่อไอ้คนนี้ลงท่อไอ้คนนี้แอลงท่อ โดบัตลงท่อ Was X Having ก็มานี่คือยอลามียมมาปังปังตอนนี้ยังไม่มีใครสงสัยเราทุกคนเราจะโบยคนอื่นไปจนกว่า impostor จะชนะ
เอาละใช้ได้โอเคเลิก
ฮะ
จบ
ตอนนี้เราจะโบยคนอื่นไปจนกว่า impostor มันจะชนะ
มีหาวเปล่า
ทำคลิปอยู่ ก็บอกเลยนี่ไม่ใช่บ้านเราอาจจะมีคนมากวนนิดนึงอะนะ ทุกคนจะต้องรอเวลาหมด แล้วก็ขาไปอยู่ได้เนาะตอนนี้ก็กดตรงนี้แล้วก็ ไอ้ฟันเฟืองตัวนี้คือ admin map ฟันเฟือง children map ชิลไอ้นี่ เห็นไหมบอกว่าอีนี่ลงท่อ อีนี่มันลงท่อ อีนี่ลงท่อ อ้าวเป็น engineer เหรอเนี่ยไม่เห็นรู้เลยว่าลงท่อได้ด้วยอ่ะ ไปสีเทาไปด้วยกันไป กินจ้องหน้า กินจ้องหน้าเราคูดาวเหรอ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  หนึ่ง ปัง ไม่ปล่อยหรอกไม่ปล่อยหรอก บอย บอยใครดีบอยอีน้ำตาลแล้วกันน้ำตาลนี่ไม่ขยับไปไหนเลย น้ำตาลชื่อว่าอะไรเหรอ น้ำตาลชื่อว่า S S S O R S S O R S S O R short dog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  จุด dog short dog this short dog this two fat with 10แล้วก็อะไรนะ Yes yes ช็อตวัด นะช็อตช็อตช็อต dog อ่ะช็อต dog อ๋อช็อต dog ช็อตช็อตหมา ช็อตหมา ไอเนี่ยน่าสงสัยสุดแล้วไอนี่ไม่ทำ task อะ fake task you is a fake task you fake task you a fake task อ่ะตอนนี้เราก็กำลังรอ จนกว่าจะโหวตเสร็จอันนั้นทุกคน
โอ้มันตายตรงไหนวะหาไม่
อ๋อ remember คนโหวต จะไปโหวต remember remember เป็นคนที่แบบอะไรนะโอ้โห remember wait not imposter ก็บอกแล้วไง Impostor หัวเราะดีใจ impostor บอกว่า โอ้โห
อันนี้ไปไว้ตู้นอกเลยเฮ้อ
โบยตัวโบย
ตู้ข้างนอกไปเลยจะมาออกตู้เย็นละ
แกมันตัวโบย แกมันตัวโบย แกมันโบย
ตู้เย็นนอกเหรอ
แก
ข้างนอกหรือในห้อง
แก มันปัง
ในห้องไว้ได้เปล่า อ้าวไปดูก่อน
ไม่ปล่อยไว้หรอก อ้าวอ้าวชนะ impostor เกมชนะ What the แมวเหอะ
ได้มั้ง
เลเวล3
น้ำต้มอะไรก็ไม่มีแล้ว
ชนะทุกคนชนะ
หลายหลายวันแล้ว
Play again เล่นอีกครั้งหนึ่ง
น้ำแข็ง ตรงนี้มาเช็ดขี้กัน
เอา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 เซตอีก What the แมว What the แมว ตั้งแต่ที่เราเล่น Among Us มาเราไม่เคยเป็น impostor เลยสักครั้งอะคือตั้งแต่แล้ว What the แมวเหอะ พูดไม่ทันขาดคัน You react imposter imposter กลายเป็น imposter ทำไมดี ปิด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 เอาอย่าบอกนะว่าไอ้ท่านมันรู้ว่าเราเป็น impostor มันรู้ตั้งแต่แรกมันแอบส่องมือถือมันเป็นแฮกเกอร์เกิดได้ว่า E I W S อะ ชิลสเตอรี่เออวาพุท ไอเวสวาพุทอ่ะวาพุทไอเวสวาพุท
อาซาบิแปลว่าอะไร
เปล่าเปล่าหนูกำลังอัดคลิปอยู่ก่อน ตอนนี้ก็เราก็skip โหวตไปก่อนเพราะเราไม่รู้เรื่องอ่ะเตะเตะเตะใครออกไปเตะเตะเตะอีนี่เตะเก็บ report confirm report โบตัด confirm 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 ตอนนี้รอเวลาดาวน์โหลดเสร็จ ตอนนี้เราก็โบยให้กับ Mister <laughs> Impostor ถูกใจสิ่งนี้ ทุกคน Impostor ถูกใจสิ่งนี้
เล่นอะไรก็ไม่รู้พอตเตอร์
ตอนนี้เขาก็ได้ออกไปเป็นที่เรียบร้อย เย้เย้ sabotage sabotage ปิด O2 ปิด sabotage ปิด อ้าวอ้าวอ๋ออ๋ออ๋อ O2 เฮ้ยปิด O2 เพื่อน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 ไปไปเพื่อนเพื่อนไม่ปิด O2
อาจจะมีคนดูเหรอ
มีสิ 6 6
กินหลักนางนกแก
6 6 9 3 2ช่วยโลก ช่วยโลกเอาไว้ ด้วยการปิด O2 7 6 5 4 3 2 1 0 Impostor ชนะ
เอาละปิด ถ้าปิดได้ กินรังนกเปล่า
ไม่เอา ตอนนี้ก็ Impostor ชนะ เออเย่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 ไอไอไอ แต่บอกว่าตั้งแต่เล่นเกมนี้มาไม่เคยเป็น impostor แบบพูดว่าเฮ้ยไม่เคยเล่นเป็น impostor เล่นเป็น impostor ทันใดทันนั้น คือแบบชีวิตชะตาชีวิตเล่นอะไรละเล่นตลกแต่ความเป็นจริงฉันไม่ตลกด้วยประมาณนั้นปะ ใช่น่าจะประมาณนั้นอะ การที่มาเป็นแฟนเข้าไอว่าโรสลาไม่ได้ ปลดล็อกอีหยังดี แก๊สสีลุง สัตว์เลี้ยงก้อนเมฆ เฮลลี่สติ๊กมัน เออ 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 เอิม เอิม เอิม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 มาเอิมเอิมมา เอิมมาไม่รู้จะใส่ชุดอะไรดีมันมีเยอะอะเอิมมา จะบอกนี้หรือเปล่าจะเอาใบไม้นี้หรือเปล่าไม่เอา อันนี้ก็ดูสวยดีแต่ไม่ชอบไม่เอา ไม่คูลเลยไม่คูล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  วันนี้ดีกว่า ล็อกไม่ได้อีกว่าเดอะแมว ล็อกไม่ได้อ่ะ โอ้ล็อกไม่ได้โห ไอเนี่ยได้ตั้ง300อะล็อกขึ้นไม่ได้ล็อกขึ้นก็จะล็อกยังไงอะฮะ แล้วปลดล็อกได้แค่อันนี้อย่างเดียวอะเปื้อนพีทแว็กซ์ พีทแว็ก โปรดรอแป๊บหนึ่งกำลังจัดจ่าย item ให้ถึงบ้านของคุณ พีทแว็กซ์ พีท item รอแป๊บหนึ่ง โอเคฉันขี้เกียจรอฉันไม่เอาเลยไหมฉันขี้เกียจรอ รอ เหตุเกิดก็คือเรารอมาเกือบ10 ล้านชั่วโมงแล้วมันก็ยังไม่หายสักที ตกลงคือจะให้รอไปถึงไหนทุกคน แล้วก็สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนเพราะว่า ซื้อ item ไม่ได้ โอเคงั้นก็ bye bye ด้วย